เอ อาหารเย็นนางพี่น้อง จ้าซื้อมื้อเช้านี่ แม่เฒ่าแต้มมาขายให้พี่น้อง ทั้งไข่ใหญ่ไข่น้อยแม่เป้งก็มีนะ เริ่มไข่ได้พี่น้องเริ่มไข่แล้วจ้า อาหารชั้นสูงนะคะ สิแกงพี่น้องแกงใส่ใบผักให้คุณแม่ คุณแม่ว่ามึงแกงเอาเด้อตอนแรกนะนางว่าสิซื้ออันไว้อันแกงใส่ขี้เหล็กอืม ใส่ไข่มดแดงใส่หนังว่ะนี่ ไข่น้อยไข่ใหญ่ก็มี ไข่มันทันได้ตรงไข่มันทันได้หลายทันได้ตรงหลายนะพี่น้อง สิแกงใส่ใบผักจ้ะ ข้าวครัวนะคะ ก็สวัสดีจ้าสวัสดียามเย็นนะจ๊ะ แกงไข่มดแดงให้คุณแม่ก่อนพี่น้องเอ้ย แต่กูลืมเลยเข้ามาแล้วก็ได้ แต่ก็สิใส่ไข่มดแดงก่อนหรือใส่ใบผักก่อน อันดับแรกนะก็ใส่เกลือก่อนนะคะ อันดับแรกก็ใส่เกลือก่อนจ้า ผักมันก็สุกไวไข่มดแดงก็สุกไว ไข่มดแดงลงก่อนดีกว่าแล้วค่อยใบ ผักโปกเนาะพี่น้อง จ้า เออ ซีอิ๊วไข่มดแดง ซีอิ๊วไข่มดแดงมาก เสียดายจ้ะ มีจะไข่ก็เอาลงเบิดนี่ จะได้กินครั้งแรกของปีนะพี่น้องเอ้ย ใบพักลงจ้า น้ำก็สิพอโอเคอยู่นะ ก็สิพอเอาเจาะ อาหารเย็นปลาก็มีเด้ สั่งปลาปากมาหลายมื้อละ แม่น้องลิงเอาซึ่งแม่น้องลิงปลาปาก สองตัวบักใหญ่อยู่ตู้พี่น้อง ตอนแรกก็ว่าสิเฮ็ดกิน บ่เฮ็ดมื้ออื่นดอก แต่ก็มันสิสมเนาะใส่มะเขือเทศบ่เนาะ มาแกงก็ใส่มะเขือเทศก่อนมาชมมันก็สมพอแห้งเนาะพี่น้องเนาะ ไข่มดแดงมันก็สมพอตายแล้ว พรองวิเศษตามลงไปจ้านี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่จ้า ปลาไข่ ปลาไข่นาง
จ้ามา
มันใส่สี
มาอย่างสี
ตามมาอย่าง
มาเดี๋ยวนะ
มาอะไรจ้า
หอย กูได้มาสั่งของมึง
เอาจ้ามา แล้วใครก็จะสั่งแหละจะใครจะใส่
ตัวกูสั่งสิบบาทมึงเอามาลายทั้งหมด
หอยอะไรจ้าหอยหอยโอ้ยเอา
หอยหอย ฮะ
ฮะ
โค้มันนี่นะ
หอยจูบบ่
แล้ว
ก็ก็คั่วมันแล้วมันมันยังเปียกอยู่น่ะนี่
นี่หอยนี่
บ่แน่
หน่วยใหญ่อยู่ในมึงในทางที่
จังหน่วยน้อยหน่วยใหญ่แล้วมันเข้ากลับแล้วก็เอาเบิดน่ะ
นี่โอ้ยเขียดก็ได้
หอย
เก่ากาบเลย
มึงแน่หน่วย สร้างว่าเออคันเพื่อได้หอยแหละเอามาให้เด้อว่ะ
แม่ไปครัวแถวไหนสี
ฮะ
แม่ไปครัวไหน
หอยกับเขียดก็ได้
แจ็คเราไปครัวอยู่ไหนแล้วเราก็ครัวว่างสิบโมงเก้าโมง
โอ้ยอย่าไปครัวถ่ายคลิปเรื่องของเรื่อง
ในพายอัน ตาไข่นี่นะนี่เราไปเอากระต้าหนึ่งแล้วไปคั่วเอา
เออแต่
ในห้องน้ำค่ำนั่น
เออ
เมื่อนั้นเราไปคั่วแต่ละมื้อนั้นลุงเชื่อได้ปีกระซามจังเราไปคั่วในใส่
หัวโคตรอะไรเจ้าก็ได้
เอาเมื่อนั้นเนี่ยที่เห็นก็เห็นในคลิปเขานะ ในมาเต็มกระต้า เท่าไหรสีนี่
กูโหดนะแล้วแต่เจ้าจะให้
สาบาท
ถ้าบาทจะกล้าเอา
ก็ได้
จะกล้าให้เขาก็กล้าเอา
ไม่บุญ
เอาสาบาท
กูขายหมดแรง
แล้วไปคั่วใส่เท่าไหร่
เขาใส่อันอยู่ชู
จากมาเลย
อยู่ว่าดูไข่มดแดงเขาใส่อันมะเขือเทศอยู่นี่
เอาพันหนึ่งต้องทอนเด้อ
สมเนาะ
โอ้ยเจ้ากล้าเอาก็กล้าให้
เราใจว่า เจ้ากะเอา
เจ้าลองอันอยู่
มีเงินอีสิ
มันมีเงินอยู่ไปร้อย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไปร้อยพันลายโบด
ลืมใส่พริก ฮ่ามึง
ว่าเดี๋ยวกันแล้ว
ลืมใส่พริกใส่พริกก่อน
มาลอยมาอีกแล้ว
เห็ดหัวแท้ยังไม่ได้
ซีไปซีมาพี่น้อง
หัว
แล้วบ่มีรสชาติเผ็ดก็เลยคิดคิดถึงมักเผ็ดมักพริก บ่เผ็ดหลายดอกคุณแม่จุ่ม
เดี๋ยวก็ตายไว้ทำ ก็ได้เก็บพัก
แจ่วแมงแคงพี่น้องแมงอันแมงแคงน้อยนะ บ่แม่นแมงแคงจิกเด้อพี่น้อง อันนี้มันอยู่ตาม เครือตามเครือไม้ จะตำน้ำพริกแมงแคงเจ้า หอมกุ้มๆพี่น้องหอมจ้า พริกกระเทียมหอมหัวแดง หอมป้อมลงไปเจ้า บ่ได้กินนานแล้วแบบนี้ ใส่ปลาแดก นิดนิด จักว่า ผงวิเศษจ้า น้ำปลานิดนิด เขาใส่สมอยู่สู
บ่เลย
เดี๋ยวจะเก็บ เรียบร้อยเจ้า หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จ้าอาหารเย็นวันนี้นะคะแกงแค่บดแดงหน่อยพี่น้อง ข้าวแรงน้ำกันนะจ๊ะข้าวทำ
มาทำมากินข้าว
สวัสดีตอนเย็นคุณแม่
ที่หมูเจียวมันแค้นกัน
เออเจ็บแก
ถึงบ่ยาย อืมถึงคำเหลียง กินเบิ่งมาครับมา
ตอนแรกว่าสิว่าซื้อไว้อัน
บายด
แกงปลาขี้เล็กีพี่น้อง
เป็นใจ
แต่คุณแม่ว่าอู้แซนใบ
มาเลยจ้า
หอมเอาว่าสักก็เลยได้
คือว่าอัน
ใส่ใบหอม
อืม
เขาไม่แดกไม่ใช่ที่ไข่แล้ว ก็เหมือนกัน
เขาบอกตื่นเข้าไปเนี่ย
โจ้ไข่กับไข่กับไข่ไข่กับเจ้าแล้วมันบ่ให้ไข่อย่างเนี้ย
บักหลายถุงนึงเอามา
ไข่ใหญ่มันบ่หลายมันจะแล้วมันไข่น้อย
น้องเอ้ย
บ่ให้ไข่หลาย
เป็นจาม มันไม่อยู่ ตัวแง่แค่ไข่
มันเนาะ
เขาเพนนั่งเลยพี่น้อง
จริง
เมยกินน้อยมาเรื่องข่าว
มันเยอะมันเยอะ
เอาไปบ้านใครมี เขา
ข้าว
ต้มหมกแบบ รั่วหมกแบบไข่กำหอยตัวแซ่บจะ
ซุปซุปแกง
เขารั่วหมกแบบแล้วเขาใช้กำหอย
เอาซุปกับแป้ง
ต้มหมกแบบ
โอ้ยหนาว ทำไมหนาวจังมื้อนี้แฮงก็หนาวกว่าเมื่อวานอีก
อืมมื้ออื่นพอมันสิหนาวกว่ามื้อนี้ เดี๋ยวนะ
ยาววิจิวิชะ
ข้าวมันสิหนาวมื้อ
อืม
มื้ออื่นเขา เย็นกว่ามื้อนี้
โอ้ยเย็นก็เย็นเมื่อคืนว่าหนาวยังบ่ป่านนี้เลย
เขาจะอาบน้ำแล้ว นี่จ้ะนะครับตะเวนอ่ะ
ทำนะอาบน้ำบ่ได้พอสามโอ
ยาวนะ
กินข้าวกับอะไรคุณยายแกงขี้เหล็กบอก
เอาไก่ แกงชมแดง
แกงขี้เหล็กบอก
แกงชมแดง จะไปพัก
มันชีวิตแหละ
อยากกินแกงขี้เหล็ก
ไม่ใช่ชีวิตเป็น
อย่ารู้เราเก็บไปขายเบิดเฮ้ย
โอ้เนาะ
นี่กับปูนได้ไหม
บ่ยังเนาะไก่มันผักขี้เกียจไปราคาชงละสิบบาท
ตอนแรกเขาก็ว่าสิ เราจะหาเนาะ
บ่คือกันใจเทื่อหรอก
อยากมาจะ
ทำไมมันหนาวจัง สวัสดีท่านผู้ชม
เมื่อลอยได้สารนะหัว
ไม่ใช่บ่จัก
หัว
บ่ได้เบิ่ง
บ่มีนะถ้าเดินหาหรอก
ยามเนี่ยมันบ่ค่อยโป่งนะแม่
อืม
นอกจากตัด
มาข้างจาน
คันเฮาบ่ตอนแล้วมันบ่โป่งยามนี่นะ
เนื้อเฮือนลอยมันจะเก่า
มันบ่ได้มีบ่แม่นยามมันโป่ง
มันทันในหัว
ขนาดยายรุ่นเก็บไปขายก็ยังแย่งกันซื้อ บ่ได้พอกัน
บ่ยังได้ชงละสิบบาทเต็มชง
ก็จังบ่โป่ง บ่ได้กินจะเกลือ
อันประมาณปั้นหนึ่งแล้วต้มแล้วก็แล้ว
มันโป่งบ่หลายยามนี่นะ ยายรุ่นก็เราเก็บไปขาย คุณเชียงอ่ะมาทอดในตู้อ่ะ
ถอดลูกจอยมาเอิญมาจอย มากิน
ผ่านผ่านอะไรยังทอดผ่านนะครับ
เวลาจำเจียวนะมันแกง
และน้ำมันลงเลย คนๆเราออก
มือจะเฮ็ดป่าตอนแรกยังเฮ็ดป่า คุโร
แนวกินเนี่ยบ่ได้เออเต็มตู้แล้วมัน
เรือตู้
เป็นชิ้นจะหมู
เรือตู้
ก็บ่มีหยังใช่ บ่ยอมมาให้กิน
อีรอบมันเอาตัวน้อยตัวใหญ่ป่า
เรือเอาตัวใหญ่ เรือเอาตัวน้อยสองตัว
โลไปบ่ โลไปสองโล
มันหูมันติดอยู่อันนี้มันสามโล สามโลเท่าไหร่
อืมทั้งเบิดมันหกโลไป
สามโลกว่า ตัวนั้นก็แสดงว่า สองโลกว่าฮะ
อืม
บ่อยาก
อืมแบบซอยป่า
แล้วพูดกันลาบซอยป่า กระคองบ่
กินอย่างเงี้ย
อยาก
โอ้เดี๋ยวไป
ปัจจุบันเด้อ
นี่มาก่อนนะ
ใครจะกินมันไม่เฮียได้ฮะ
เขาลาบซอยป่า
บ้านหลังน่ะพี่น้อง
ผมหัวปลาปลาคองบ่
นั่นดิแกงทำไมทำไม ช่วยป่า
หมดแดงกำลังไข่ไง มันจะไข่ไงหรือช่วง
อย่างเงี้
เดือนสองเดือนสาม
ย
มึงน่ะไปก่อน
ใจมันดิ
หืม
แม่ นะ
แล้วก็มห้อง แล้วก็มห้องให้จำเก้คำมืดดึกๆ
อยากเลยว่ามัน กูงงไปหาใช้จังใหญ่เลยยังไป
เจ็บมันแข้งบอลเลยดิ
อืม
ไม่ใช่น้ำตู้นะ
อืม
โอ๊
น้ำมาขว
โอ๊ตัวนึงกับกระปุกแม่มันมาให้
เพิ่มหนึ่งบ่ อืม
เขาเขาไปขุดกบในนายังเงินได้พวกเขาเบ้า
ลอยๆน่ะ
ยายเงินจะเนี่ยจะยายเงิน
แล้วเงินน่ะ
ไม่ร้อยมาให้กับกระปุก
เออ
อันยังไม่ปิ้งเราไปขุดเอา
มืออื่นมาคน
อัน หน้าบ้านเราในหน้าให้ใหญ่แล้วเขาเอารถเกี่ยว แล้วขี่เพื่องเป็นกองเป็นกองนั่นเลย
อืม
แล้วเขาไปสะขี้เพื่องออกแล้วเขาควายนกอวดอวดเอามัน
อืม ว้าว
มันอยู่ตามมันขี้เพื่องกัน ไม่ปิ้งแล้วแปะสองมือ
ว่าเอาไปเลย
ทำเช้า
มันราคาที่
ไปก่อน
บักหอยเนี่ย แม่พอซื้อจ้าแล้วไปควายไทยแต่ละมื้อเต็มกระตามา
จากหลบจากบ้านเลย
แล้วแต่สิหายแล้ว
แซ่บ
เอาให้ร้อยละหนึ่ง
ว่าอี มาห้อยเขากลับนี่ไม่ซื้อ
เขาไปครัวกระทงละสามบาท
อืมเคยชงเขาเขาบอก
เมื่อเราไปเราเราไปคว้าเอาในหน้า พญายไข่นะได้กระตาหนึ่งแล้วว่ะ
ขายเป็นยังไงได้ไหม
ขายในห้อง
มันไปขายบ่
ขายในห้องอะ
อืมแล้วเอาไปขาย
มันชื่อมาอ้อมเนี่ย
เด้
อืมเดี๋ยว
เดี๋ยวเอามา
เห็นบนกระจามอ่ะ
หอยบ่
เออ
หอยอืม
ไปมาเอา
แล้วชี้มาชงคำ
พอซีมส่ง
ล่อมาผลิตบ่
ไปสอนเมื่อนั้นแหละ
เออ
ถ้าจะว่าเอามาขายให้
เขาไม่หน่วยใหญ่
มันจะหน่วยแง่ด้วยเนาะ
เนี่ยบักหอย
เขากราฟเลย
ไม่น้อยไม่ใหญ่
แต่หอยยันบ่มีขี้เหรอวะ
คือ อืมเอาไว้คนเดือนหาเขาได้
มีแต่ร่างแล้วก็แกงเลย
เห็นบ่ชื่อน้ำอุ่นนะ ข้าวน่ะมันลายหน้าประคาน
แต่ก็ชอบ
เขาชื่อใจกระสอบไว้
เขาใส่กระสอบไว้
พยายามนะกินเลยคงในมันเข้ากลับเนาะ เพิ่งกินก็ได้มันบ่แม่นมันเน่า มันเข้ากลับ มันขึ้นหอยงมเนาะ
หอยงมแล้วครั้งเฮิงก็ตาย ไอ้มันเข้ากลับแล้วมันมันบ่กินอหย่างแล้ว บ่กินอาหาร
ได้ไปไหนเนี่ย
ให้ร้อยหนึ่งกระตังอยากให้เธอเนาะ เขาขายชาวบ้านขายถุงละยี่สิบบาท
เออ
ถุงหนึ่งอันบักหลายๆมันซ้ำหัวนี่ อันนี้ห้อยขัว
อืม น้องครัวก็คือเออ
มันสิพีเนาะมันบ่จ่อย
มันก็เต็มอยู่แล้วเอาไว้ยามเดือน ปีน้ำมัน ชื่อน้ำมันปิ้งไว้ เป็นอาจารย์สี่เดือนมาแกง มันกระแดงมันคำไปแช่น้ำแต่ก้อนละล่างบ่ออกแล้วแบบมันกระแดง
บ่เนี่ยมันจะเป็นทราย มันล้างง่ายอยู่
ลาบซอยป่าอย่างดี อยากบอก แล้วไป บ้านนี้ เขาเห็นตรงว่า ลวกมันแตกเขาใช้กับหอยแซ่บแซ่บเลย
เอาซุปนะ
ใส่หัวหอย
จำได้กระดาษจำแล้วเขาเอามา
ตามเดี๋ยวจิ้มหอยใส่
ใช่
ใช่คือก้อยกับแม่นซุปกับแม่นเด้
เขาจ้างเห็ด
มันก็ได้
ถ้าเอาไปกับเจ้าชื่อปลาบูเขาแม่มาที่ไม่ว่ามันเป็นอย่าง ไก่ก็ดีไอ้ดู
ใครซื้อมา
ชื่อไม่บักจ้อง
ไผ่
จ้า
ไปปลาบูเนาะ
ปลาบูเจ้เนี่ยมัน
อยากอยากปลาบู
หมักไปหมักมันเฮาบ่หมักเขาละแม่นอยู่สิลายเฮาบ่หมัก
กินข้าวกินทูนไปแตะคนเอากระถางกินดูกันดูอยาก
หมักกันหน่อย
ในลิ้นเราก็แล้วแต่ดูอยาก แต่ก็คลานเป็นเงี้ยมันดูตัวเป็นอะไร เป็นแดงแบบต้น เทียน
กลางคืนกับลม
กลางเว้นก็ลมเบิดมื้อโพดว่าลม
ลมเบิดมือเบิดคืน
หนาว
ยามมื้อเช้าแปดโมงก็อยากลุก หนาว
ยังไม่เช้าช่วยก็อยากลุกน้องเออมันหนาว
เราก็ตื่นมันกูอยากลุกไปทำธรรมะจบแล้วลุกแล้ว แล้วก็ นอน ไปเดินนอน มันก็ลุก เออนอนเวลาประจำเลย
เอ้ยแกงตะเพนมื้ออื่นนะ แล้วมาแล้ว แกงใส่ผักอีเลิศผักชี มาบวบหน่อย
โอ้ย
มาบอกว่าง่ายเข้าไปข้างในอะ
หนาว
มันนอนอยู่ในลมพัด
ใกล้
หนาวมันจะกระด้าง
บังแล้วพ่นบังทั้ง
ใกล้ไปไล่เขาไม่ใช่
กูนอนขาของละ กูอย่าไปนอนกู มันเก่า
ไปบ่
ไปมันบ่
จะเห็นอยู่
ไก่พันนะ
บ่อยู่บ่โต ตัวนึงไปนอนขาของนัก
ตรง
ตัวนึงนะ
มันไปบังคับมาช่องโตจับมามันไปเป็นไปโต
บ่โย
เคยนอน
มันเคยอยู่ประมาณ
ตื่นไปไล่ออกมาได้ ชาสวน
อืมตาเตือน
เอาไปแจกไปใส่จ้ะ เป็นชาแล้ว
เย็นเด็กกันแต่ก่อนอาบน้ำแล้วแล้วอุ่นอันนี้อาบน้ำแล้วยังเย็น
ทางบกไฟกินนั่นเลย
เขาในเฮือน
กินมัน
มายังมา
เสียเสียมา
เพื่อ
โน่อยู่ ไปช้างป่า ปลูก ดิน
อืมพอ น้ำหอมนี่ไหมน้ำหอมจ้ะ
ที่เราไปนั่งพิงไพ่เพื่อนสาววันกับพี่น้องเว้ย
เหาะได้เพื่อจะเช่าเบิดเลย
พี่น้องจ๋าไม่ลาพาจากกันนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
เล่นละค่ะ
Good night.
สบาย